ในวันนี้นะครับเราจะมาเพิ่มเติมนะครับมาทำให้ webApp ตรงนี้ให้มันเกิดดูสวยงามมากขึ้นนะครับเราก็จะไปสร้างคำสั่งเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนนี้ที่เราสร้างไว้เมื่อคราวที่แล้วนะครับ ก็จะเพิ่มข้อมูลเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม เสร็จแล้วตัวนี้เราก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น อันนี้จะเพิ่มตัวนี้ว่า ตรงนี้เราจะพิมพ์ว่าชื่อจริง ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นนามสกุลว่า data ว่า data ตรงนี้เราจะแก้เป็น data จุดตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น fn fn เดี๋ยวคัดลอกเลยนะครับ คัดลอกนี่จะเปลี่ยนเป็น l ln นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ get element ตัวนี้ เดี๋ยวคัดลอกเลยนะครับนี่จะเปลี่ยนเป็น l ln นะครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเราตัวนี้เรามีที่ใส่ data ตัวนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยน uname ตัวนี้เป็น save หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องมาเพิ่มเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะครับ เป็น data ด้วย data ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันกับไอ้ตัวนี้นะครับ เราเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้เราก็ต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปด้วย เป็น data ให้เรามาเพิ่มตัวนี้นะครับ แก้ไขตัวนี้เป็นตัว name ตัวนี้ก็คือตัวนี้ก็มาดึงตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ตัวนี้ Ctrl V อีกตัวหนึ่งก็คือ ln ครับ ln ตัวนี้เราก็หยุดไว้ก่อน เราจะก๊อปตัวนี้มาก็ได้ data ln นี่ผมก็จะก๊อปมาไว้ตรงนี้เฉยๆนะครับ ให้มันเหมือนกันเฉย เสร็จแล้วบันทึก เราลองมาดูนิดหนึ่งครับ มาดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม refresh จะเพิ่มชื่อจริงและนามสกุลขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองกรอกดูนะครับ ในส่วนนี้ spreadsheet ตัวนี้เดี๋ยวผมลบออกก่อน ลบแถวออกเลยนะครับ ในส่วนนี้เราจะใช้เป็น date ชื่อจริง นามสกุล ใส่แท็บ C เข้าไปนิดหนึ่งนะครับทีนี้แล้วกัน ลองมาเทสดูนะครับ ชื่อจริงว่า ชื่อว่า เยี่ยมมาก สุดยอด บันทึกถ้ากดแบบนี้ไม่ไปเนี่ยแสดงว่าคำสั่งที่เราทำเนี่ย ยังไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาเช็คนิดหนึ่ง fn data ln นะครับอ๋อตัวนี้เราต้องเปลี่ยนเป็น ln ด้วยนะครับ ln เซฟใหม่นะครับ บันทึกใช้งาน เสร็จแล้วคัดลอก เสร็จสิ้น ลองเทสดูนะครับ Bangyay Channel บันทึก ตัว Data ตัวนี้เราต้องใส่เครื่องหมายปีกา ปีกา เสร็จแล้วบันทึก แล้วลองใหม่นะครับ เทสใหม่ เยี่ยมมากสุดยอด นะครับ ดูว่าจะไปไหมนะครับ นี่นะครับก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลแค่เราผิดพลาดนิดนึงเนี่ยที่เขาก็ไม่ไปนะครับ ในส่วนนี้เรา เมื่อกี้เรามาแก้ไขตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น fn ซ้ำกันนะครับ มันก็ไม่ขึ้นให้นะครับ ทีนี้เราจะทำให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ ให้มันห่างกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่คำสั่งตัวนี้เพิ่มเข้ามานิดหนึ่ง ในส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ตัว top ตัวนี้นะครับ เราจะใส่สไตล์เข้าไปนะครับ สไตล์ form row ใส่ปีกาเข้าไปนะครับ ใส่ปีกาเข้าไป ตัวนี้เราก็จะใส่ว่า margin bottom 15 px เสร็จแล้วก็ copy ตัวนี้นะครับ form row เราจะทำให้แถวนี้มันห่างกันนิดนึงนะครับ แถวให้มันห่างกันขึ้นมา เรามาเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ เท่ากับ ตัวนี้นะครับ form row เสร็จแล้วคัดลอกเลยนะครับ คัดลอก วางลงไปนะครับ วางลงไป มาลอง refresh ดูนะครับ เรามาเรียกใช้งานใหม่ เรียกใช้งานใหม่เสร็จแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ เอามาวาง อ้าวหายไปไหนหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเช็ค ต้องขออภัยนะครับเนี่ย row นะครับ row ไม่ใช่โลม row เราก็ต้องมาแก้ตรงนี้ row W นะครับไม่ใช่ M row บันทึกใหม่นะครับบันทึก refresh เดี๋ยวขอเรียกใช้งานตัวนี้ใหม่นะครับ บันทึก เสร็จสิ้น ยังไม่ขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวขอดูใหม่ <laughs> เดี๋ยวนะครับเรายังไม่ได้ปิดสไตล์ ตัวนี้เราต้องปิดสไตล์ก่อนนะครับสไตล์ อย่าลืมเล็กๆน้อยๆนะครับเราลืม ต้อง slash ก่อนแล้วก็ สไตล์ ปิดสไตล์ก่อน เสร็จแล้วเราก็บันทึกครับ เราลอง refresh ดูนะครับ อ้าวมาแล้วนะครับแล้วก็ห่างขึ้นนะครับ ห่างขึ้นทีนี้เราก็ลองพิมพ์ดู Bangyay Channel Bangyay Channel บันทึก channel ก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับ แล้วตัวนี้เราจะมาใส่ไซส์นี่หนึ่งไซส์ Max Range E N G H T Max Range เท่ากับ20 BR ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ไซส์ เท่ากับเอาสัก18แล้วกันนะครับ18 max range max range เท่ากับ20บันทึก เดี๋ยวเราลอง refresh ดูนะครับว่าตัวนี้มันจะเท่ากันไหมนะครับ refresh อ้าว ใส่เลนตัวนี้เราก็ต้องเอาออกเอาตัวนี้ออกด้วยนะครับตัวนี้เราเลื่อนไปที่ เรามาปิดไว้ที่ตัวนี้นะครับปิดไว้ที่20ตัวนี้เราก็มาปิดที่20เปิดตัวนี้ด้วย เสร็จแล้วบันทึกครับ Refresh เท่ากันแล้วนะครับ ทีนี้เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปเราจะตัวเลือกเข้าไปนะครับ ตัวเลือกเข้าไป เราจะเพิ่มจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะเพิ่มจากตัวนี้ เข้าก๊อปตัวนี้เลยแล้วกัน ต่อไปนะครับเราจะสร้างเป็น dropdown นะครับ dropdown เลยตัวนี้เราก็จะต้องมา label นะครับ ระดับชั้น ตัวนี้เราจะใส่เป็นระดับชั้นนะครับ ระดับชั้น ปิดด้วย label ตัวนี้เราจะใส่เป็น select id rm นะครับ rm ก็คือตัวนี้เราก็มาสร้าง option นิดหนึ่งนะครับ option ตัวนี้เราก็จะใส่เป็นม.1 แล้วก็ ปิดด้วย option select option ม.1 option นี่เราก็วางเลยนะครับ วาง ใส่ตัวนี้เป็นม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ปิดด้วย select นะครับ ขึ้นด้วย select ก็ต้องปิดด้วย select ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราต้องมาเพิ่ม data ตัวนี้เข้าไปนะครับ เพิ่ม data เข้าไปอีกหนึ่งแถว Ctrl เราก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น rm นะครับ rm data ตัวนี้ก็เป็น rm นะครับ rm ตัวนี้เราก็ต้องมาเพิ่มตัว Google Script ตัวนี้อีก นี้เราก็จะเพิ่มเป็น rm เมื่อเราเพิ่มข้อมูลตรงนี้นะครับ เราต้องไปเพิ่มที่ ตัว gs ตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเพิ่มตัวนี้ด้วยตัวหนึ่ง ใส่เข้าไป data rm แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราบันทึก หลังจากนั้นเราไป refresh ดูนะครับ refresh ขึ้นแบบนี้แสดงว่าผิดนะฮะ ผิด เราก็ไปเช็คใหม่ว่ามีตัวไหนผิด เดี๋ยวนะครับ ตัว option ตัวนี้เรายังไม่ได้ปิดนะครับ ตัวนี้เราต้องใส่ปิดแบบนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เราเปิดแล้วเราไม่ได้ปิด RM ตัวนี้ มีตัวไหนอีกที่เรายังไม่ได้ปิดอ้าวเดี๋ยวเราเซฟใหม่นะ refresh ใหม่ อ้าว เราไม่ได้ปิดแค่ตัวเดียวนะครับไม่เข้าให้เรานะครับ ก็จะมี dropdown ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองมา test ดู เรามาเพิ่มตรงนี้นิดหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นระดับชั้น เดี๋ยวขอดึงตัวนี้มาเลยนะครับ ระดับชั้น โอเคครับกรอกดู สุดยอดชื่อนายสุดยอด มากม.2 บันทึกข้อมูลก็จะมาโผล่ที่ชีตนะครับตามที่เราได้ตั้งไว้นะครับบางคนบอกว่าอยากได้ทับด้วย อ่ะถ้าอยากได้ทับด้วยทำยังไง ถ้าอยากได้ทับด้วยเราก็มาใส่ตัวนี้เข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวเรามาก๊อปตัวนี้ เราก็ให้มันอยู่ใน select เดียวกันนี่แหละนะครับ ตัวนี้เรามาเพิ่มให้มันเป็น เราไปก๊อป label ตัวนี้มานะครับ label ตัวนี้มา เอาไปก๊อปมาไม่ใช่ไปคัดลอก ทำไมนะครับ copy ตัวนี้มานะครับแล้วเราก็มาใส่ตัวนี้ ตัวนี้เราจะใส่เป็น ห้องอันนี้ผมก็จะใส่เป็นห้องก็คือ CM แล้วกันนะครับ CM ห้องหรือชั้นระดับชั้น ห้อง ตัวนี้เราก็มาใส่ตัว option ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เราก็มาใส่ option ตัวนี้เหมือนกัน ใส่ option ที่เราจะใช้ก็คือ ห้อง1นะครับห้อง1กับห้อง2ทับ1กับทับ2นั่นเองนะครับ เราก็เพิ่มแค่ label ตัวนี้เข้ามา เป็นห้องลองดูนะครับเดี๋ยวเราต้องมา เพิ่มคำสั่งตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มคำสั่งตัวนี้เข้าไปด้วย อันนี้ก็จะเป็น CM ตรงนี้ก็จะเป็น CM นะครับ ในส่วนของ script run เราก็ต้องให้มัน run ตัวนี้ขึ้นมาด้วย CM เสร็จแล้วข้อมูลที่เขาจะต้องไปลงนะครับที่เขาจะต้องไปลง ใน GF ตัวนี้เราก็ต้องไปเพิ่มข้อมูลตัวนี้เข้าไปให้เขาด้วยนะครับ มาแล้วก็ วางแบบนี้นะครับ จริงๆตัวนี้เราล็อกไว้แหละใส่ไม่ใส่ก็ได้นะตัวนี้ บันทึก ลองมา test ดูนะครับว่าจะมาไหม อ้าว refresh อีกครั้งหนึ่ง อ้าว dropdown เราคือมา1 2แบบนี้ แก้ไขใหม่นะครับแก้ไขใหม่นิดนึง ตัว dropdown ตัวนี้ เราต้องใส่ตัวนี้เราต้องปิดก่อนนะครับเดี๋ยวก๊อปตัวนี้มาก่อน ปิด select ตัวนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราปิด select ตัวนี้เสร็จนะครับเราค่อยมาสร้างตัวนี้ใหม่ label ห้อง ตัวนี้เราก็มา select ตัวนี้แล้วก็ select ตัวนี้ใหม่ อ๋อโอเคเอาบันทึก ลอง refresh ใหม่นะครับ refresh จะได้ห้องขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองบันทึกดู ลองบันทึกดูนะครับจะไปไหม นายสุดยอด เยี่ยมจริงๆอยู่ห้องม.5/2 บันทึก ข้อมูลก็จะส่งมาทางนี้นะครับตรงนี้เราก็มาเพิ่มเป็น ระดับชั้นห้อง 2ถ้าอยากได้ข้อมูลที่อยู่ตรงกลางเราก็ต้องใส่ตรงกลางให้เขานะครับ ห้อง2แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา test ใหม่นะครับ test ใหม่สักรอบหนึ่ง ลบตัวแถวนี้ออก นี่เราลอง refresh ดู ตัวนี้เราก็ต้องเรียกขึ้นมาใหม่ถ้าไม่ขึ้นมาเราก็ต้องเรียกใช้ใหม่นะครับ เราจะใช้จริงเปลี่ยนตรงนี้เป็นทุกคน หลังจากนั้นก็มาที่การทำให้ใช้ได้ ต่อไปก็คัดลอกนะครับเสร็จแล้วก็เสร็จสิ้น นำมาวางไว้ตรงนี้ เราลองพิมพ์ดูนะครับ Bangyay Channel Bangyay Channel ม.4 ห้อง 1 บันทึก เราก็จะได้ข้อมูลตามที่ เราทำนะครับตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ สร้างแบบฟอร์มขึ้นมาบันทึกข้อมูลนะครับ ในส่วนที่ท่านต้องการที่จะได้ข้อมูลแบบใดนะครับท่านก็สามารถที่จะไปประยุกต์ฟอร์มนี้นะครับ ไปประยุกต์ ใช้นะครับตามที่ท่านต้องการเลยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับก็ฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ